นี่ครับ เคสอะ นี่คือเด็ก สืบม้านะครับ จ่อยเลยครับ นั่นแล้วมันจะพูดอะไรครับเมื่อกี้ กำลังเปลี่ยนติ๊กเกอร์ อันนี้ช่างใหญ่นะครับเนี่ย หมูหมูโมครับชื่อของเขา นี่คือลูกศิษย์เอกของเขานะครับเนี่ย
นี่คือว่าแน่นวะ ไม่แน่นมันอยู่ตรงนี้
อันนี้คืออาเซียของเราครับ อันนี้คือ
มันงอดตัวนี้มันแน่นมั้ง
ตัวตอดของเรานะครับเนี่ย
ตัวบ่ครับ บอกว่ามันหยุด
ล้างขั้น นี่นี่ล้างนี่
ใส่หยังอยู่เนี่ย
เออละหาเครื่อง ข้างบน สั้นถึงสุด
ดูเครื่องครับ
คำรถ คำรถเดี๋ยวเอาคุณหน่อยนะ
ยังเปล่าหัน
ใส่กาใส่บางเนี่ยมา
ใครจะของ
ว้า
ผมนะครับช่างภาพ
อันนี้ลูก
จะถามว่าตัวอะไร
อันนี้ลูกอะไรครับ ลูกสูบด้วยครับคันนี้ ยังกำลังซ่อมกันอยู่นะครับ รู้สึกว่าเสียงแข้งจะดังครับ
แข็ง
เอาเป็นไรครับ บ้าไปแล้วครับ มาดูฝั่งนี้แล้วมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ดูท่อของเขาครับ
เอาเดี๋ยวสติ๊กเกอร์ข้างข้างนี้ไหม
อันนี้เคสอา ประกวดวันที่ ช่วยรางวัลเป็นแสนนะครับ
เดี๋ยวยังแปลงอยู่ยังแปลง
ดูความมองให้เคสอาบานครับกำลังติดติ๊กเกอร์ขอบร้อยครับ นี่ครับเครื่องไปชุบมาครับชุบสีน้ำตาล ดูครับ ทำทำที่ไปทิปมาครับนี่
พอพอได้แล้ว
ดูท่อครับ ครับ